ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านชาว YouTube นะครับวันนี้อยู่กับผมช่องทวีชัยครับท่านผู้ชม ผ่านมาดูการยกคูนะครับหลังจากที่ผมรีวิวไปเมื่อวานนั้นงานไถและ ดัน ต้นไม้ใหญ่นะครับ ดันต้นไม้ใหญ่ลงคลองก็จะทำการยกคูนะท่านผู้ชมแล้วก็ปลูกมันสำปะหลังครับข้างบนกำลังปลูกครับท่านผู้ชม ข้างฝั่งนี้นะครับตรงที่ว่ามีต้นไม้ใหญ่กำลังยก ยกฝั่งตรงข้ามนู้นเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชม ตั้งแต่เช้านะครับก็มายกตรงนี้ครับ เอาดูครับกับแทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดถอดใบมีดดันดินหน้าออกครับท่านผู้ชมไว้ที่ป่าไกลๆนู่นครับ ก็นี่ครับ เพราะว่ามันถ้าใส่ใบมีดดันดินนี่มันจะเป็นการถ่วงน้ำหนักอ่า ของข้างหน้านะท่านผู้ชมข้างหลังก็จะ ยกคูไม่อ่า ไม่ยังไงครับไม่ไม่เสมอหรือยังไงผมก็ นะครับ ถอดใบมีดดันดินนี่เพื่อความสะดวกครับเวลา ยกคูไปนี่มันจะเบานะมันจะช่วยให้ตัวรถเบาก็จะยก ยกคูได้ดีนะท่านผู้ชม จะไม่ถ่วงด้านหน้าของรถไถนะ ถ้าใส่ใบมีดดันดินก็จะ น้ำหนักก็จะอยู่ด้านหน้ามากนะครับท่านผู้ชม ก็จะทำให้ข้างหลังเบานะ ยกก็ลงไม่ลึกนะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นปัญหาในการ ใบมีดดันดินถูกับดินพุนๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมดิน นุ่มๆเนี่ย เวลาบืนไปมันก็จะทำให้รถทำงานหนักกินน้ำมันนะท่านผู้ชมกินน้ำมันเยอะ ก็นะครับ แล้วเท่านี้ก็เสร็จนะ วิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็จะจบสั้นๆให้ดูนะแต่ว่ารีวิวก่อนท่านผู้ชมนะยังไม่จบ ครับ แทรกเตอร์ขนาดกลางนะท่านผู้ชมแทรกเตอร์ขนาดกลาง คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะ ขับโดยพี่แท็กเลสซิ่งครับคนเก่าคนเดิม ชอบความรุนแรงนะ แบบนี้ครับ ดินมันไถไปครั้งหนึ่งปลูกมันสำปะหลังก็ตายนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันแล้ง ก็นะครับทำอีกรอบสองก็ นี่ก็ลูกชายของพี่แท็กเลสซิ่งนะครับท่านผู้ชม คนขับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็นรถไถของพี่แท็กเองเลยนี่ก็ลูกชายครับโตมาเขาก็จะปั้นนะท่านผู้ชม อีกสักหน่อยครับ เดี๋ยวนี้อยู่ป สาม ครับท่านผู้ชมป สาม นะ อีกสักหน่อยประมาณป สี่ ป ห้า ก็โอ้ป สี่ ป ห้า ก็ ขับรถไถช่วยพ่อได้แล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่า พี่พี่คนนี้เขามีลูกสองคนนะคนหนึ่งกำลังเล็กๆอยู่ประมาณ ประมาณสามขวบนะคนหนึ่ง ประมาณสามขวบ นะ ก็ ก็วิ่งดื้อแล้วนะท่านผู้ชมสองคนนี่แหละจะได้ช่วยพ่อทำอะไรทำสวนนะ ลูกชายสองคนแต่ว่าคนนี้จะได้ขับก่อนแน่นอนครับนะ นั่งอยู่นะ ลูกชายของคนขับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอาครับ ลงใส่ครับท่านผู้ชมนะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คนขับอิเซกินะครับปลูกที่แปลงนี้นะ เจ้าของรถไถอิเซกิปลูกแต่ว่า รถไถอิเซกิมีปัญหานะท่านผู้ชม ปัญหาบริเวณลูกหมากล้อหน้าที่ผมพูดเมื่อวานนะท่านผู้ชม แก้แก้สามครั้งนะท่านผู้ชมครั้งที่สี่กำลังจะเอามาใส่ ก็รถทำงานไม่ได้ก็เลย ให้เพื่อนเดียวกันนะครับเป็นเพื่อนบ้านเดียวกันนะ มาไถให้ท่านผู้ชมนะ มาไถให้กับคนขับอิเซกินะเป็นคนจ้างมา ไถแล้วก็ นะครับปลูก คนขับอิเซกิก็ปลูกนะครับที่แปลงนี้ปลูกหมดเลย ทั้งข้างบนข้างล่างที่รีวิวเมื่อวานนั้น ปลูกนะครับ ถ้าอิเซกิเสร็จมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากอะไรนะท่านผู้ชมแต่ว่าอิเซกิยังทำไม่เสร็จนะท่านผู้ชมทำเสร็จก็มาลองประเดิมก็มีปัญหาอีกเหมือนเดิมครับ ก็เลยให้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวใหม่ไถให้นะท่านผู้ชม ไถให้กับคนขับนะเป็นคนจ้างมาเพื่อนกันเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆนั่นท่านผู้ชมกับคนขับอิเซกิเนี่ยพี่ก๊อฟเป็นพี่น้องทวีชัยเองครับนะ ครับดูครับ ก็เลยให้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดไถ ยกคูยกอะไรก็จ้างนะท่านผู้ชมนะเป็นค่าจ้างนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการเสียบมันของเจ้าของอิเซกินะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับจะได้ชมกัน นะครับ โอ้ ข้างบนท่านผู้ชมนี่ครับจะจบแล้วท่านผู้ชมโอ้ ตั้งแต่เช้าก็ ข้างบนเสร็จครับ เดี๋ยวด้านล่างครับ สุดๆครับท่านผู้ชมนะสุดๆก็จะเสร็จนะครับนี่ก็เป็น เมียของพี่คนนั้นครับ ขับอิเซกินะ YouTube ก็มีครับช่อง YouTube นะ
นี่วิธีการปลูกมัน
นี่แหละครับไถเมื่อวานนั่นก็ครับ เสร็จ โอ้ไหวเนาะ มาไปมื้อเช้าไปทางหญ้ามาบื้อเดียวนึง ทางหญ้าอยู่เตาคำมาบื้อเดียวทีเดียวละ นะครับ ไปฮะ ไวไว นี่ครับคนเอาต่อเมื่อวานนั่นก็นี่นะครับ คนที่วิ่งหนีต่อเมื่อวานนะครับ นี่คือพี่เก่งนะ เพราะว่าเอาต่อแล้วก็วิ่งครับ ไม่วิ่งก็ไม่ได้นะ
สนใจติดต่อปลูกนะ
นะครับ
คนพร้อม แกพร้อม
ครับ ไปดู แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด กันต่อครับ อิเซกิเสร็จวันไหนได้ชมเนี่ยกับความรุนแรง ที่เขามีอยู่ในตัว นะครับพี่คนขับอิเซกิก็ปลูกหมดแล้วครับผู้ชม สงสัยจะหารกันกับพี่คนนี้ครับ ปลูกแบ่งกัน หลังต่อได้กินหลายว่า <laughs> หลังต่อ ครับ โอ้จะเสร็จแล้วท่านผู้ชมนะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง เอฟ ซี ผู้ติดตามรับชมช่องของทวีชัยนะครับ ติดตามรับชมก็ขอขอบคุณมากๆฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสำหรับใครที่ได้รับชมใหม่ๆฝากกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆเวลาทวีชัยลงก็จะพบนะครับขึ้นเด้งขึ้นหน้าจอเลยนะท่านผู้ชม นะ สำหรับทวีชัยเองก็มีทางอ่า มี YouTube นะครับที่ลง YouTube นี่ก็ มีเฟซนะครับลงเฟซด้วยลง YouTube ด้วยทั้งสองนะครับ วิดีโอไหนทวีชัยลงเฟซลง YouTube หมดนะ เฟซก็ของทวีชัย แหล็กแดงครับเข้าไปดูเลย ส่วน YouTube นี่ถ้า อยากจะพิมพ์ ดูช่องหมดหมดนี่ก็ ไปครับ จอใหญ่มากนะอยากจะพิมพ์ดูช่องหมดของทวีชัยนี่ให้มันหมดทุกวิดีโอนี้ก็ พิมพ์คำว่าแบ็คโคทวีชัย แหล็กแดงนะ คำว่าแบ็คโคขึ้นก่อนเลยถ้าพิมพ์ทวีชัย แหล็กแดงมันจะไปประสานกันกับพวกอ่ะ วัวชนนักมวยอะไรอ่ะมันก็ไม่ขึ้นนะท่านผู้ชมเพราะว่าชื่อจริงๆของผมเลยนะ ที่ผมตั้งเป็นช่อง ก็พิมพ์คำว่าแบ็คโคก่อนนะ แบ็คโคทวีชัย แหล็กแดงก็จะขึ้นขึ้นหมดแล้วนะท่านผู้ชม แล้วก็เข้าไป ช่องเล็กๆข้างล่างนะ สีแดงๆก็จะมีวิดีโอของทวีชัยทั้งหมดเลย นะก็มีหลากหลายอยู่ครับรถเนี่ย จันเดียหกสี่ศูนย์ หกหกหนึ่งศูนย์ แอล สี่เจ็ด อีเซกิ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด โฮมาสู่ พี ซี สองร้อยขีดห้าอะไรทวีชัยก็ลงไม่หมดนะโกเบโก้รุ่นแปดรุ่นหกนะ โฮมาสู่รุ่นแปดก็มี ก็สำหรับวิดีโอไหนที่ทวีชัยพูดผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่า จำผิดนะเป็นบางอัน นี่ก็จะเสร็จแล้วท่านผู้ชมนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้รีวิวชุดนี้ ผมทวีชัยก็ต้องขอจบเพียงนี้นะท่านผู้ชม ขอจบด้วย คูโบต้านะท่านผู้ชมคูโบต้าเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับนะ รถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ถ้า แอล สี่เจ็ด ก็จะเล็กกว่านี้นิดครับ แอล สามหก ก็จะเล็กมากเลย นะอันนี้เป็นห้าสิบครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับต้องขอจบเพียงนี้ฝากชาว YouTube เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องของทวีชัยก็ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมช่องทวีชัยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้งขึ้นทุกวันนะท่านผู้ชมถ้าเจอคลิปนะ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปครับลูกชาย <laughs> เป็นครับอีกป ห้านี่ปั้นได้เลยนะท่านผู้ชมปั้นขับได้เลยนะ อีกไม่นานก็ขับช่วยพ่อได้นะท่านผู้ชมเนี่ย ครับ สวัสดีครับ